Mazda CX-5 นะครับคันนี้ติดชุดแร็คจักรยาน Thule นะครับ velocompact นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นตัว2คันนะครับเดี๋ยวดูตัวอุปกรณ์นะครับผม ตัวชุดอุปกรณ์นะครับจะเป็นตัว ล็อกนะครับผมของตัวเฟรมจักรยานนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งตัวด้านในและด้านนอกนะครับผม ตัวล็อกนะครับจะมีชุดยางรองนะครับ ไม่ทำให้ตัวเฟรมเป็นรอยนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวยางนะครับผม ต่อไปจะเป็นตัวไฟท้ายนะครับตัวไฟท้ายของแร็คจักรยานนะครับจะติดพร้อมสัญญาณไฟท้ายรถนะครับ จะมีไฟฉุกเฉินนะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่นะครับไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับผม ตัวชุดอุปกรณ์นะครับของตัวแร็คจักรยานเองก็จะมีตัวชุดล็อกกันขโมยนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวชุดล็อกกันขโมยนะครับ ส่วนตัวปลั๊กไฟนะครับผมจะเป็นปลั๊กไฟขนาด7 พินนะครับ ตัวนี้สามารถพับเปิดท้ายได้นะครับ ตัวนี้เวลาเปิดท้ายนะครับ ดันออกมานะครับผม แล้วเปิดท้ายรถนะครับ จะห่างพอสมควรนะครับผม โอเคพอใช้งานเสร็จแล้วก็ปิดได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับสะดวกนะครับไม่ยุ่งยากไม่ต้องถอดอุปกรณ์บอกออกบ่อยๆนะครับผม โอเคครับสำหรับ Mazda CX-5 นะครับติดชุดแร็คจักรยานของ thule velocompact นะครับผม